สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะ พอๆกับช่องน้องช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง กับอากาศยามเช้าๆพาเบิ่งดอก คูณบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย กำลังเบ่งบาน หลังสงกรานต์แล้วเบ่งบานเต็มต้นเลย เห็นบ่พี่น้อง เบ่งบานเต็มต้น ตะเวนก็ขึ้นสูงแน่ หลายเติบแล้วแหละ บ่ได้เช้าบันไดบ่แปดโมงพี่น้องเอ้ยเออเจ็ดโมงกว่าเจ็ดโมงแปดโมง ไก่กาเฮาก็สิเต็มอยู่ โอ้ คนนะ ไก่ เห็นเจ้าของไปทางใดก็แห่นางกันเสียเซล มื้อนี้ก็มาเอาหน่อไม้พี่น้อง มาเอาเลยบ่แม่นมาเอาดอก นอนเอาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ในกอในเฮือนตัวเอง
มาดิพี่น้องเปิดแฟลชนะพี่น้องปิดแฟลชนะพี่น้อง
นอนเอาหน่อไม้บ่เฮ้ย
น่ะ
หรือว่านั่งเอาหน่อไม้
บ่ได้อึดพี่น้องปุ๊บ
ปาด บ่ได้อึดได้อยากพี่น้องเอ้ยบ่ได้อึดแต่ว่าอยากคันว่าบ่ได้อยากนี่บ่แม่นกะซั่นบ่หา บ่ได้อึดแต่ว่าอยาก
อ้าวบ่เชียวนี่เฮ้ย
จากน้ำแหละ ไปจับให้แน่ ควัดควัดให้มันเกลี้ยงๆหน่อยดิ
ยังออกติล่ะ
เอาหน่อไม้แกงพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินมื้อหนึ่งอุ้ย
สอง สองคนอย่างเดียว
สองบ่ก็ว่ามื้อหนึ่งเฮากินแล้วก็มื้ออื่นมาก็จีแคทเอาขึ้นมา
เอา เอาขึ้นมาใส่ เขากินอยู่เพียงเขา
เออเอาหมกมันดิ
บ้าละสิน
เอาหมกมันขึ้นมา กันหน่อไม้คือกัน
อย่ามาแกล้งมัน มันก็แกล้งมันไม่คือกัน
บ่ได้กินสองมื้อฮะบ่ได้กินสองมื้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ หน่อไม้เฮานะนั่งขมุขอกมอกอยู่ โอ้ยงามอีหลี งามงามงามเฮ้ยท่านน่ะก็ถือเสียมสิลงห้วย เอาบ่ลงเอา เอาไปตรวจลาดเหล้าเบิ่งแล้วผ่านนี่บ่มีหน่อไม้
มันมันหาเป็น
เออ นี่นะ ไปไปเอาเฮาเฮาบ่ต้องไปหาให้มันยาก
ใช้คือลายสั่นเก๋
ยังเลย
ใช้คือลายสั่นเก๋
มาอีกแล้วบ่ ดับนะหน่อไม้เฮา ใส่ขอเบิ่งหน่อยๆนึงพี่น้องเลย เออ ช่องไอ้น้องเขาเจ้าแหละ
กันบอกชับตัวเทิงตัวหลุมก็ได้แล้ว
อืมมึงนี่ ตัวนี้ก็แม่นบ่เฮ้ยตัวลุมนอนอยู่นะ
เออตัวโดนไหนขอสิเอานะ
เป้าหมายนะ
อืม เป้าหมายคือตัวหลุมมันตัวเทิง
เอา
แต่ว่า
ก้อนนี้ มีสามโอ้มีสี่อันเนาะตัวนี้มันกำลังนั่งของมอกออกมา
นี่ไง
อ่ะบ่เอาดอกตัวนะผู้ทางในนะนั่งเลี้ยนกันสามอัน อ่าตัว ประมาณคือตัวตัวลุ่มคือชับตัวเทิงซะ
ไอ้สามมันสิเอามาละอัดคุไม่ก็
นั่งนอนเอาพี่น้องเอ้ยน้ำไม้เฮานี่ มันคือออกในนี่เฮ้ยมันคือบ่ออกในขี้ดิน
โอ้ยมันก็ออกตามตูดมันเองแหละ
นอมันก็มาออกในนี่
นอมันประมาณเดือนแปดเด้อ
อันนี้ก็นอมันบ่แม่นบ่
ตูดมันออกมาแต่มันใหญ่
อ่า
นอมันมันสิออก
อยู่ขี้ดินเนาะ
ตอนเดือนแปดมันสิตันอยู่เนาะพี่อันนี้คือแต่ตูด
มันสิ มันสิออกมาประมาณเท่านี้เนาะเท่านี้ อันนี้ตะตู
ใช่จะว่าเลย หลาย
มันน้อยแต่ทางในนะก็หญ้าอยู่เห็นบ่พี่น้องในหม่องถุงยาง ทมไว้ทมไว้
ไปสอนหา
สิเอาอยู่ตัวเขียวเขียวหลุมๆนี่
เอาเดี๋ยวเนาะ
บ่ อ้าว เอาแล้วก็เอาทำไม
ให้กระบอกเอาแล้วมันสิขึ้นเป็นไม้เด้อนี่
เออ
เนาะ
เป็นไม้ผัด
เอาพี่น้องเอ้ย
ใส่บ่ได้ไม้ก็ไม้น้อย
โอ้
นี่
ไปหาให้มันถูกมันยากยังแถวหวยวะ
อ้าวอย่าว่าว่าติ ได้ละสามพี่น้องเอ้ย เลียวเห็นอยู่คู่มือ
เรียนกูมือ
เลียวเห็นอยู่คู่มือ มันยังกระแดงอยู่ห่วยกับที่แท้มันก็มีอยู่โอ้ยกระดันแท้ ชับอ่อนๆนี่นะกระดันมากระดัน น่ะจังหวะของเทโนนางขาว
ไอ้เจ้ยโซ
อันนี้ก็ขาว
กาบมันมีให้กระปองกิน
มันบอกกิน
บ่กินเด้อ
อือฮึเทให้เลยบอกกินขั้นง่วงพอจะกิน
เออ
บอกป่องบอกกินกาบน้ำไม้กินแต่ใบ เอาอยู่ตัวน่ะ
ตัวไหน
มันคือหน่อยเด้ บ่แม่นมันบ่แม่นน้ำไม้
แม่นแต่ว่าจะมันสักหัวขึ้นหัวสูงหัวลง
บ่เอาดอกแข็งก็ดอก เสาะต่อพี่น้องเสาะต่อ
เสาะมันก็บ่คือก้อนน่ะเนาะเฮ้ย
ก้อนนี้มันกระเด้ง ขั้นก้อนนั้นนะมันอ่อนนะ แต่มันก็เอาไปบ้านชื่นนี่มันจะมีอยู่บ่ มีบ่ จูเนียร์ก็นอนเผาอยู่
เปได้จุเนียแต่สร้าง
เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง ง่ายกอแล้วพี่น้องก็นัดได้ไป ได้มาสี่อัน ตัวบ่เอากับลายอยู่แต่มันยังน้อยก็ดอกเอาก็เลยปาไปให้มันใหญ่ก่อน
ดึงออกมาจากใหม่สองอัน
กอมาเลย
ก็บ่ได้
เอาใส่ นอนน้องขาวบ่เฮ้ย
ขาวได้สิ
ปาดขาวจั่วๆอีกแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมือนะคือบ่เห็นซะ
โอ้ยมันคือสีอ่อนแท้
มันใหญ่ได้ตัวนี้เฮ้ย มือนะคือบ่เห็นเนาะ สับอีกเลย ก็ทับแนวแล้วนี่ มีแต่สับกับสับโอ้ อยากเข้าไปใกล้ๆดิ
อ่ะหมุนเข้า
บ่บ่สับรถ
ได้หรือเปล่า
สับรถสับรถ
เอาเลยได้
เอารถนะ เอาทำไม
เอาเลยได้
เอา
จัดไป
พอจะแต่พูดไปสับทั้งพูดมันจะได้ ได้อันบ่บ่อ่อน น่ะมันอ่อนไปสับทั้งนั้น
จังได้มันหน่อไม้มันลงแบบนี้
สับรถอ่อนนั่นแหละแกไปสิกิน โอ้น้ำมันไปทาง โอ้ยอย่าไปงานนะมันบ่ขาดเออ จังซั่นแหละปอโท บ่เริ่มเทิมเลยพี่น้องตัวนี้ ขาวจั๊วะ โอ้ย
โอ้ เสียงนะเฮ้ย
ยัง
เสียงจับนะ
ดังจั๊วะ
จั่วจั่ว
ขาวจั๊วะอันยังบ่
เดี๋ยวมันอ่อนดู
อ่อนบ่เคี้ยขี้ดินออกในตี
เอาไปใส่
ตัว
ได้จังบุญมันปุ
ตัวนี้ยันอิ่มอยู่อันเดียวก็ได้พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ ร้อนมากตัวนี้
ป้าตัว แม่นบ่นะกะ
เนาะไอ้นี่มันพ่นออก
บ่ พกไว้จ้ะ นึกว่าอันเดียวกันใหญ่คือกันเนาะห้อย เออแม่นบ่ฮะ ใหญ่ใหญ่พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นนอมันบ่เฮ้ยหรือตะตูดมันคือกัน
ตูดมันออกบนมัน มันตูดใหญ่อยู่
ตูดเนาะตูดใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ก้นใหญ่นะคันแม่นผู้สาวก็ก้นใหญ่ อ่าลงไป เห็นอีกเยอะ
ยืดยังหน่อไม้เต็มอยู่
เอาเอาตรงนี้ นี่
ไม่ได้
ตูดใหญ่ตูดใหญ่พี่น้อง ตูดพี่น้องไอ้ตูดตูดใหญ่ใหญ่
นี่หน่อมันนะทำไมเบิ่งดู
เออนะ เพเว่อยู่นะ โอ้ยพอมาเบิ่งมันก็น้อยเลยเนาะบ่เห็นแต่ปลายมัน จักนอหรือตูดมันก็บ่จักนี่พี่น้องนี่
พอมันหันหลังออกมาหาอยู่
เออมามันออกมาแต่ผู้ เฮากระชับทั้งน่ะ นี่ยืนอยู่ทั้งพี่มาชอบมึงดูมาชอบมึงดู
ออกมา
บอกเขามาโลกเขาจะอยู่ในนี่ เจ้ากระชอบทั้งน่ะ ช่วงนี้ก็พ่น โพกแหนงมัน แหนงตอนนี้นะ บอกกินกันแล้ว บ่แซ่บเขาจะว่านอมันออกแล้วแหนงมันสิบ่แซ่บ
ใหญ่ก็ดี
นะมันบ่แม่นนออันนี้ก็ได้ นี่จะมาพี่จะมาเสียบทางพี่ หาหมองใหม่บ่นี่
เสาะหาตัวใหม่แล้ว
เออ นี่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 โอ้มันบ่ใหญ่เลย
ตัวใหญ่กับขาว
ขาวคันบ่ใหญ่ก็เอาบ่คันขาวจ้วนี่
เอา
อ่าตัวเนาะคันแนวขาวๆนี่มันเสียบอยู่แล้วเนาะ อีหยังก็ตามคันสีขาวนี่เสียบ บ่เฮ้ย
เอียงกระตามเดียวนึง
เนี่ย
คือไม้ความว่าจังได
เอาอีหยังก็ตามคันสีขาวนี่มันเจ็บ บ่สิหมายความว่าจังได สีดำๆบ่มีพยากเด้อ อันนั้นก็ขาวอีกเลย
ขาว
โอ้ย พุ่นนะพี่น้อง มีแต่สีขาวๆ
คือสดกันหลายแท้
จังอันเลย โอ้ยมันน้อยไปจัก โอ้ โอ้ ขาวใหญ่เด้อ
เอา
พุ่นน่ะป้าดโต ประมาณหก พี่น้องประมาณหก หกขาว หกนอนางขาว ใหญ่อยู่
ใหญ่แหละ
ใหญ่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 
ตั้งแต่ปลายมัน
อ่ะมันก็สิทั้งพี่แล้ว
เจ้าอยู่บ่ได้
เออ สอบไปเบิ้งดินะ มีจังอันมีจังอัน หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามสี่
สี่
ควันลงไปอีกดูแมันมีห้ามีหกบ่จัก คันมีห้ามีหกเลยโลกขึ้นโลดกก โลกขึ้นแล้วมาสั้นเอาคือ มันสับปะหลัง ยังงาม
มันมันเขี่ยดินอะไรก็เขี่ยบ่เอาหน้ามาสีดมันด้วย
อืมได้ก็ได้เปิด
เปิดฮะ
อย่าว่าปานนั้นจับโลด โอ้ยน้อยๆก็เอา น่าจะเอาแต่ตัวยุม นะ
บ่ซับมันก็ ตัวหลุมมันก็ซับบ่ได้ละ
ตัวน้อยบ่เบิ่งเอาไปแล้วตัวน้อยก็ดอก โอ้ยเดี๋ยวคู่อ้าวไกลเกิน อ่าสับลงไป หากมันลายพี่น้อง หากมันลายแล้วมันก็หน่อไม้ก็สิออกลาย จังใหญ่หรือน้อยเฮาว่าใหญ่ไว้ก่อน เอาออกมาก็หูเนาะ โอ้ยไปงัดหัวตี สับพับซองเลย แต่เฮามาลุ้นเฮา สนใจตัวนี้ว่ามันสิใหญ่หรือน้อยเนาะ อันนี้ก็อยากเข้ากล้องอะไรนี่ บ่เอาตัวนี้ น้อยเกิน นี่ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว โอ้ เกือบขี้ดินเข้าตา พ่อแม่พี่น้องบ่พ่อแม่พี่น้องป้าลุง
ละผัวอีบ่ บ่ถือดอกตาพ่อพี่น้อง สิถือตาผัวอย่างนี้ก็
คือ อ่าถือตาผัวบ่อย เจ้าตั้งใจเรือนมัน
ใจเลยเหอะ
บังเอิญอ้าวตั้งใจอีกพี่น้องเอ้ย ตั้งใจสิปบเลยเด้นี่ ออกมาเฮ้ย โอ้ ใช่ว่ามีสี่อัน ที่เตสาม
ใช่
แต่ตัวนี้มันใหญ่เขาก็เลยเข้าใจว่าสี่อันพี่น้องโอ้ยขาวงามอะไรตัวนี้ มีสามอัน แต่มันใหญ่ก็เลยเข้าใจว่าสี่อัน โคตรโคตรพี่น้องเลยอันนี้นะกินผู้นึงนี่บริเมิดแต่นี่คันไปจากแกง มันมะมันได้ลายมันเน้นเด้ อันนี้เขาก็เสียไปแกงบ่
อ๋อจะไปเจอครับ
อ๋อ บ่น้ำไม้นี่เขาหาไปแกงหรือไปต้มกินกับป่น
แกงมันนี่
เออ
เมื่อวานนี่ต้ม
ต้มตอนใด
อ้าว จ้องคอยหา
ตอนนี้กำลังทำพิธี สับหน่อไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ย หาพิธีก่อน คันบ่ทำพิธีบ่ได้ได้สับยาก เจ้าของเขาห่วง เจ้าของกอห่วงขนาดน้ำนี่ห่วงขนาด
คิมบีมันมา
น้องมิมี่ น้องมิมี่พี่น้อง
โอเค
เอาสับมา ก้นหาบ่เฮ้ย
โอ้มันใหญ่ กดออกนั่น
บ่กะลอกก้นหาหน่อไม้กันเห็นนะโห ยันสำคาพี่เด้อ
ยันมีอยู่
มันหนาเนาะ บ่ว่าย่านมีดอกมีแน่นอน อืม
มันจะมาหาก้อยอยู่บ่
ไปอาถ่ายคลิปได้แล้ว
หาอะไรหนอ ถิ่มมาโลก
โอ้ย คือบ่ได้เกิบ
เป็นอะไรเฮ้ย พ่อบ่ตัวนี้
บ่พอดอก
บ่พ่อบ่ มื้อนักแกงกิน ยังบ่หมด ใช้เวลาสับอยู่พี่น้อง เหนียวขนาดเลยตัวนี้
แค่มันอ่อนนังได้
เออสับนะสับถืออ้อนแต่ว่าเหนียวขนาดจะมันไปฆ่ายัง ตุ๊บตุ๊บอยู่อยู่คือเสียมเฮาบ่เข้านี่เนาะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่คือเก่า นะ งัดทั้งพื้นนะขึ้นมาเฮ้ย มันก็หักปัวหลุดแล้ว อืม เออนั่นแหละ อ้าวเห็ดแห้งแล้วโอ้ยมันคากาบมัน นี่นี่เกือบเข้าตาพี่น้องนี่เลย ป๊าดตัวนี้หันนะ เฮ้ย กดถ่ายเห็นด้วย กดให้มันแจ้งก่อน เออถ่ายแล้ว อ๋อโตพี่น้อง ใหญ่เบิ่มเทิมเลยตัวนี้นะมึงแน่ พูดว่าตัวนี้ใหญ่แล้วมาเจอตัวนี้ เฮ้ใหญ่กว่าเก่าอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่พี่น้องนี่
ออกมาพอเลยนะ
พอแล้ว อ้าว พอเลยพี่น้อง กินบ่หมดแล้วแหละเบิ่งเลยน้องสลาเพิ่นว่าผู้เต็มคุ เต็มคุน้อยเลย ที่แท้น้ำไม้บ่ฮ้อนฮอดสิบหนอซำได้นี่
หน่อใหญ่เนาะ
เฮามันหนอโลงหนอใหญ่
อะไรอะไรพี่น้องเอ้ย
ขอบใจทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
เรื่องหมด
Subscribe เนาะ จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮา น้องเขยหล่าแล้วก็น้องชาวลาพี่น้องฝากกด Subscribe ไว้หลายๆ
เฮ้ยหล่าเฮ้ยจำได้เป็นน้องข่อยนะเป็นน้องสลา
เออเขยหล่าพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี